ในกรณีที่พี่ๆอกมหรือว่าพนักงานแจงนับนะครับ ผ่านการทดสอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าเมื่อเข้าสู่การใช้งานระบบอีกหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยหน้าตาของโปรแกรมระบบของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่าระบบงานมีอยู่ตามปรากฏหน้าจอเนี่ยสามเมนูด้วยกันนะครับ ด้านบนสุดเป็นการนำเข้าและกำหนดสิทธิผู้ตอบข้อมูลนะครับ อันนี้ใช้ในกรณีที่เกษตรกรที่เป็นผู้ถือครองทำการเกษตร มีความประสงค์ที่จะบันทึกแบบแจงนับเองนะครับ พี่ๆอกมหรือว่าพนักงานแจงนับก็สามารถนำเข้าแล้วก็กำหนดสิทธิ์ให้เกษตรกรที่เป็นผู้ถือครองทำการเกษตรตอบข้อมูลเองได้นะครับ เมนูที่สองเป็นระบบนับจดและระบบแจงนับผู้ถือครองทำการเกษตรนะครับ ซึ่งเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูหลักที่พี่ๆอกมหรือว่าพนักงานแจงนับนะครับ จะต้องไปเดินนับจดแล้วก็แจงนับผู้ถือครองทำการเกษตรนะครับ ส่วนเมนูสุดท้ายเป็นเมนูระบบอบรมออนไลน์นะครับ ไว้ใช้เอ่อเรียนรู้เนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ อยากเข้าไปเรียนรู้เมนูไหนเรื่องไหนนะครับ สามารถทบทวนเนื้อหาได้นะครับ รวมถึงถ้าอยากเข้าไปทดลองทดสอบแบบทดสอบนะครับ ก็ยังสามารถเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมของระบบนับจดและแจงนับนะครับ จิ้มไปที่เมนูที่สองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นสถานที่ตั้งของเขตปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็จำนวนบ้านเลขที่ตามฐานข้อมูลนะครับ ที่จะต้องไปเดินตามหานะครับว่าบ้านเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องไปทำการนับจดนะครับ ตามระบบที่กำหนดนะครับ